พาเพื่อนๆชมบรรยากาศยามเย็น และก็ หาเวลาไปดูสาวน้อยด้วยค่ะ คือไป เดินไปรับสาวน้อยที่โรงเรียน พอดีขี่รถไปรับนาง แล้วหานางไม่เจอ ไม่รู้ว่านางไปอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ นางเดินกลับมากับเพื่อน แม่ก็ ถือโอกาสเดินออกมาจากบ้าน แล้วก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะคะเพื่อนๆค่ะ ทางบ้านแม่สมศรีหมู่บ้านที่แม่สมศรีอยู่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือ ดูว่าตอนนี้ อากาศยามเย็นนะคะ หนาว หนาวบรรยากาศยามเย็นหนาวมาก แม่สมศรีก็ห่อตัวเองมาอย่างดี ทั้งหมวกทั้งผ้าพันคอ ก็ว่ากันไปตอนนี้เราเดิน เดินกันไปจะไปดูว่า แม่สมศรีขี่รถไปรับลูกสาว แต่หานางไม่เจอได้ลูกชายกลับมาแทน เราก็เลยเดินกลับมา ทางเก่าเพื่อสวนกันกับสาวน้อย เพราะว่าสาวน้อยวันนี้นางมีนัด เพื่อนนางจะมารับ ไปเล่นสกีกันค่ะ ก็เลย จะบอกให้นางมารีบแต่งตัว แต่หานางไม่เจอ มาลุ้นกันว่าจะเจอนางไหม ไม่รู้ว่านาง เดินเหินอะไรอยู่ทางไหน เราก็ดูว่าเอ๊ะใช่ลูกเราหรือเปล่า ยังไม่เจอนะคะ ยังไม่เจอสาวน้อย นี่ก็ จะถึงเวลาที่ เพื่อนนางจะมารับ แม่สมศรีก็ยังงงๆว่านางไปไหน เดินไปด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ ข้างหน้าเขาปิดถนนนะคะเขาปิดถนน ให้รถเดินได้แค่ทางเดียว ตอนนี้จอดติดไฟแดงวนไป มารอรับลูกสาว มาถึงปากทางแล้ว แต่ว่าลูกสาวก็ยังไม่มานะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้นางเดินถึงไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ มายืนรอรับนาง แม่ก็ยังงงๆว่าตอนนี้นางถึงไหนแล้ว ปกตินางจะต้องถึงบ้านแล้ว ชั่วโมงเร่งด่วนแบบนี้ ก็ถือโอกาสเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นด้วยค่ะ ยังไม่4 โมงเย็นเลยมืดมาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มืดเร็วจริงๆวันนี้ อ้าว ได้ยินเสียงรถพยาบาลนะคะ เกิดอะไรขึ้น นู่นค่ะ ไปอยู่นู่นค่ะ รถพยาบาล ดูรถวิ่ง พอดีถนนทรุดเขาเอากลวย มาวางไว้แล้วก็หา กรงหาอะไรมาติดนะคะ ถนนทรุดข้างหน้า ก็ทำให้รถเดินทางได้แค่ทางเดียวเป็นทางเบี่ยง แม่สมศรีคืองงมาก ดีนะคะ ที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ ตอนที่แรกนึกว่าเขาซ่อมถนนหรือว่าอะไร แต่ที่ไหนได้ถนนทรุดนี่เองค่ะเพื่อนๆค่ะ รถก็เดินทางได้แค่ทางเดียว อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ รถติดมากช่วงเวลาชั่วโมงเร่งด่วน เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ มารอรับลูกสาว ตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกสาวของแม่สมศรี นางเดินถึงไหนแล้ว มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เหมือนจะเห็นลูกสาวอยู่ข้างหน้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เดินกับเพื่อน เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆว่าใช่ไหม